สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชัยแม็กกู๊ดคาร์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์นะครับ ซื้อได้ออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับคุณแม่อรพิน
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ วันนี้มารับรถกันนะครับ
ค่ะสวัสดี
โอ้โหรถสวยมากๆเลยคันนี้กับอีซูซุดี
จ้าถูกใจ
ดีแม็กสี่ประตูสีดำ
จ้าถูกใจจ้า
ถูกใจมากๆเลย
ถูกใจจ้า
คุณแม่รู้มาออกรถที่แม็กกู๊ดคาร์เนี่ยรู้จักเรารถของเราได้ยังไงครับ
พอดีลูกชายมาที่นี่ไปหนึ่งคันแล้วจ้ะ
อ๋อมาออกเป็นลูกค้าที่ของแม็กกู๊ดคาร์ซื้อไปแล้วหนึ่งคันเนาะ
ลูกค้าที่นี่ จ้า
แล้วแสดงว่ารถใช้ดีมากๆเลย
ใช้ดีจ้ะ
เลยกลับมาซื้ออีกนะครับ
ใช่จ้ะ
โอเค แล้วคุณแม่ยื่นอาชีพอะไรในการขอสินเชื่อกับธนาคารครับ
เป็นเกษตรกรเลี้ยงหมูซีพีค่ะ
เลี้ยงหมูซีพี
ค่ะ
เลี้ยงทั่วไปหรือว่าฟาร์มอย่างดีเลย
เป็นฟาร์มของซีพีฟาร์มใหญ่ในกำแพงเพชรเลยจ้ะ
โอ้โห คุณแม่นี่ไม่ธรรมดานะโอ้มีคนมาเยี่ยมชมฟาร์มเยอะไหมครับ
จ้ะ เยอะค่ะเพราะว่าจะตกสี่สิบปีแล้วค่ะ
เยอะ โอ้ แสดงว่า
ฟาร์มนี้
ทำมานานนะครับยุคบุกเบิกเลยเนาะ
จะทำมานานแล้ว รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วค่ะ
โอ้ โอเค แล้วเอกสารอะไรยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ครับ กี่วันอนุมัติครับเนี่ย
สามวันค่ะ
โอ้สามวันก็อนุมัติแล้วนะครับ แล้วคุณแม่มีคนค้ำไหมครับ
จ้ะ ไม่มีจ้ะ
ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ออกรถกับแม็กกู๊ดคาร์
จ้ะสะดวกมากเลย
เออสะดวกมากเลยดีเนาะที่ไม่ต้องใช้คนค้ำเนาะเพราะคนค้ำเนี่ยจะหายาก
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะใช่สมัยนี้หายาก
โอเคในรถสวยถูกใจอย่างนี้แล้วเนี่ยออกรถไปแล้วจะแนะนำญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆมาดูรถกับแม็กกู๊ดคาร์อีกไหมครับ
จ้ะ ถูกใจจ้ะ มีค่ะมีที่จะมาอยากมาดูอีกจ้ะ
จ้ะเนาะ
เพราะว่ารถเราใช้ดี
ใช้ดีเนาะ
จ้ะ
คุณแม่ฝากถึงแฟนเพจของแม็กกู๊ดคาร์นะที่ยังไม่ได้สัมผัส หรือว่าคุณแม่ประทับใจอะไรกับแม็กกู๊ดคาร์บ้างครับ
ก็ประทับใจในการบริการ
ครับ
ค่ะแล้วก็ลูกชายเอาไปคันหนึ่งแล้วแล้วรถใช้ดี
รถใช้ดี
เลยติดตามมาเลยมาขอดูอีกใช้อีกคันหนึ่ง
ใช้คันหนึ่งโอเค
จ้า
ขอบคุณคุณแม่มากครับ
ค่ะ
ครับนั่นคืออีกหนึ่งเสียงนะครับกับลูกค้าครับได้สัมผัสกับ Mac Good Car สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง แปด แปด ห้า หก สอง วันนี้ผมชัยแม็กกู๊ดคาร์พร้อมกับคุณอรพินนะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย้